ปืนปากกาเป็นอาวุธที่นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งที่ตำบลสำราญอำเภอเมืองยโสธรนะครับใช้ก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมสถาบันได้รับบาดเจ็บ จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนจะเข้าไปเรียนตามปกติครับ จนกระทั่งตำรวจตามไปควบคุมตัวภายในห้องเรียนนะครับก่อนจะรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง ผู้ก่อเหตุบอกว่าเคยถูกคู่กรณีทำร้ายร่างกายมาก่อนก็เลยไปซื้อปืนปากกามาจากกลุ่มวัยรุ่นแถวบ้านในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับพอถึงช่วงพักเที่ยงก็เลยพาพวกเนี่ยไปเอาคืนแล้วก็มีการทะเลาะวิวาทกันนะครับก่อนจะใช้ปืนปากกาที่พกมายิงไปถูกหัวไหล่ของคู่กรณีจากนั้นก็พากันแยกย้ายหลบหนีกันไปเข้าไปห้องเรียนตามปกตินะครับแล้วก็นำอาวุธไปฝากไว้กับเพื่อนห้องเดียวกัน เบื้องต้นผู้บาดเจ็บอาการปลอดภัยแล้วนะครับส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายครับ